Capture. Start record. Start record. ผมได้ สินค้าจาก เป๋า เป๋าเหรอ เป่าเป่า เป่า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  เป็นชุดไม้ถูพื้น flat mop พร้อม ถัง ที่เราได้มาก็จะเป็นถัง ซึ่งไม่น่าจะเป็นถังได้ดู แต่ที่แน่ๆเอามาดูก่อนดีที บึบบึบบึบ โอ้ย เข้าใจทำว่ะ จีนนี่ไม่ธรรมดาเลยนะครับเพื่อนๆความไม่ธรรมดาของจีนนะครับ ของเขา ไม่ธรรมดา นะครับก็คือมันยืดได้ เนี่ย ปึ๊บ โอ้โห เจ๋งว่ะ เจ๋งว่ะ ยืนถูกปะเนี่ยอ่ะถูกมีล้อด้วยสี่ล้อนะครับ สี่ล้อเพื่อนๆแหม บดีฮี ก็คือคงแน่นอนอ่ะ เลื่อนได้นะครับบุ๊บบุ๊บ มันเลื่อนได้ บุ๊บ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  โอ้โห จุดนี้ เลื่อนได้ โอเค ก็ได้ตัว อีกอะไรอ่ะ ได้มาหกผืนห้าผืน ไอตัวอะไรนะ ก็เรียก นี่แหละตัวผ้าผ้าพื้นอ่ะ ผ้าที่ถูพื้นนะครับ ในกล่องก็ไม่มีอะไรแล้วอ่ะมาดู ส่วนประกอบถัดไป รวมชิ้นที่อยู่กับไม้ม็อบนี่ก็คือเป็นผืนที่ ผืนที่หกนะครับ บึบบึบบึบ ผมเออแพ็กเกจจิ้งเขาดีนะครับเขา เอ่อการออกแบบเขาเรียกอะไรนะ วางชิ้นงานเพื่อการขนส่งอ่ะผมว่าโอเคเลยนะ แล้วก็ มีทั้งหมดคือ หนึ่งชิ้น สามชุดดีกว่าหนึ่งสองสามชุดมาในตะกร้านะครับ แล้วก็ผมชอบการ การออกแบบอ่ะดูดิ ปึ๊บ อืม อืม โอ้นี่มั้งเนี่ยอ่า โอ้เนี่ยครับปึ๊บที่ว่า รีดแล้วก็แห้งได้นะครับ นี่ โอ้ตรงนี้แน่เลย ก็ยาว ยาวดีสวมโบ๊ะนี่ โอ้สวมยังไงวะ สวมยังไงวะ ข้อต่อตรงนี้ยังคงสับสนอยู่เล็กน้อย ต่อยังไงวะ อืม ต่อตรงนี้ ไม่ได้ไม่ได้มาเพิ่ม อืมงั้นต่อด้ามปลาย ต่อไปก่อน อ๋อมีเกลียว ไม่ใช่เว้ย อืม ดูสิยังไง จะหาวิธี อ่า มีมุม อ่า โอเค มีผมว่ามันเป็นการต่อแบบ ต่อเนื่องอ่ะ ต่อแบบต่อเนื่อง ใช่ด้วย อ่ะ คือวางสลักมาให้แล้วครับ นี่ วางสลักแบบต่อเนื่อง เนี่ยครับเพื่อนๆ สลักแบบต่อเนื่อง เพราะฉะนั้นเวลาหันด้านข้างเนี่ยครับ ก็คือถ้าด้านเหมือนกัน ความหดตัวเหมือนกันก็คือไม่ต่อกัน มันต้องมีข้อต่อข้อหนึ่งที่ใหญ่กว่ากันนั่นเองครับ นี่ นี่ แล้วก็หมุนเข้าไป นี่ โอ้ ผมถือว่า การออกแบบเจ๋งว่ะ เช่นเคย ก็สวมแล้วก็หมุนนะครับ ก็จะแน่นเองโดยปริยาย เออ เข้าท่าว่ะ เฮ้ย เจ๋งว่ะ เจ๋ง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 มาก เดี๋ยวอีกคลิปหนึ่งผมจะเอาไปใช้จริงให้ดู ซึ่ง ถ้าผมมองว่าใช้จริงอ่ะ ไปดูรีวิวเจ้าอื่นได้เลยครับ ไม่จ๋องแจ๋งนะฮะ คืออะไรอ่ะ อ่า ไม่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 จ๋องแจ๋ง ไม่ดูแบบกระหลงโป้งนะฮะ นี่ แล้วก็ ตัวผ้าตัวนี้ยังไงวะเนี่ย เดี๋ยว บีชีแกะยังไง อ๋อฮะเดี๋ยวดูด้านหลัง โอเค แค่สวมครับ แค่สวมเปลี่ยน โอเคครับ มีสลัก นี่ โอเคนะ ผมไม่ถอด ไม่ถอดให้ดูนะ <laughs> เราเป็นคน รีวิวแล้วทำไมเราถึงไม่ถอดให้ดู โอเค ก็หนาแน่นดีครับ หนาแน่น ดีมาก อืม ใช้ได้ โอเคเลย นี่รีดน้ำได้ดีมาก โอ้ เป็นลูกกลิ้งนี่เองครับนี่ มันมีลูกกลิ้งอยู่ในนี้ฮะ นี่ มันถึงกดหน้าสัมผัสให้น้ำมันออกไปได้ เนี่ย โอเคเข้าใจ เนี่ยครับปุ๊บ ก็ ผมมองว่าไอ้จุดบอบบางก็คือจุดที่เราใส่ ใส่ผ้ายาไอผ้าไอผ้าถูพื้นเนี่ยครับที่ของผมนี่มันได้มาหกชิ้น จุดนี้น่าจะหักง่ายเพราะฉะนั้น ระวังการใส่หน่อยแล้วกันนะครับสองข้างเลย เนาะ ก็ถือว่าเอ่อเขาเรียกอะไรอ่ะ คุ้มค่าราคาที่จ่ายนะครับไม่ไม่กระหลงโป้งธรรมดาส่วนมากเนี่ย จะเข็ดหลาบกับของไม่ตรงปกเวลาเราซื้อแต่ว่าเออนั้นผมมองว่ามันใส่ยากว่ะ เนี่ย เนี่ยมันจะง้างง้างแล้วใส่ยากเนี่ยใส่ยากแล้วก็เดี๋ยวก็เป็นเรื่องจนได้นะครับ สนใจก็ตะกร้าส้มแล้วกันนะเพื่อนๆเดี๋ยวผมหาวิธีการใส่ให้มันง่ายกว่านี้นะ งามซุยว่ะ มันต้องง่ายดิถ้ายากมันก็ไม่เหมาะเนาะ ใช่ไหม เกมันก็คงดึงอย่างนี้แหละให้มันตึงอย่างเดียวอะเนี่ย ใช่ครับ ให้ตึงเท่านั้น ปึ๊บ อืม เนี่ย ก็ ใส่ยากครับใส่ยาก ถ้ามีใครมีวิธีที่ง่ายกว่านี้ก็ ลองบอกกันแล้วกัน อ๋อเป็นตีนตุ๊กแกด้วยนี่เป็นตุ๊กแกด้วยนะครับ ก็คงใส่ตรงนี้ก่อนแล้วก็ไปงับที่ตีนตุ๊กแก นี่คือ เรียลสุดจริงชีวิตสุดจริงนะครับก็คือหมายถึงว่าแกะปุ๊บใส่ให้ดูเลย ไม่มีการเมคอ่าโอเคก็จุดที่ใส่ยากคือหัวท้ายหัวข้างเดียวแล้วกัน เพราะว่าเดี๋ยวเวลา ใส่ก็ต้องด้านหนึ่งง่ายด้านหนึ่งยากนั่นเองครับโอเค ก็หมุนได้แค่ทิศทางเดียว นะครับ อืม อ๋อ น่าจะ น่าจะเหมือนจะมีกลไกในการล็อก ไม่มีนะครับ ไม่มีอ่ะด้ามยาวใช้ได้ผมถือว่าด้ามไม่ของแข็ง อืม จริงแล้วมันเอ๊ะมันหมุนได้รอบทิศทางวะวะ เนี่ยมันน่าจะหมุนได้รอบทิศทาง เดี๋ยวลองไปใช้ดูครับถือว่าโอมากๆแล้วกัน อืมเนี่ยมันจะไปยังไงอ่ะ มันจะไปยังไงอ่ะเพื่อนๆ อืม ได้แค่นี้เหรอ อ๋อก็คงอย่างเงี้ยครับ ไปอย่างนี้แหละ อืม อ๋อ เฮ้ยเหมือนได้เว้ยเหมือนจะได้ว่ะ เหมือนจะได้ครับเพื่อนๆ อืม ได้อยู่ครับได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่เป็น เป็นทิศทางที่ ไปตาม ไปตามอะไรความถนัดของแต่ละคนก็แล้วกัน คลิปนี้เก้านาทีล่อเข้าไปสนใจก็ ที่ตะกร้าส้มครับ